ใครจะนั่งจัดอะไรครับพี่น้องครับ นะฮะ โอเคครับสาเหตุที่เราไม่จัด tier balance ครับเพราะว่าหนึ่งครับมาคนเดียวไม่มีทีมครับการจะจัดเนี่ยมันจัดลำบากนะพอจัดไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวมาเป็นทีมบอกต้องการทีมมันจะจัดกันยากจัดกันลำบากนะสมมุติ tier ได้บอกมาเป็นทีมทีมในการอีกไม่ได้อีกครับมันจะมีปัญหากันนะเพราะฉะนั้นเรานี่เลยซุ่มไปเลยเออ tier ไม่เท่ากันช่างมันครับเราไม่สนใจฮะเราจัดไปเลยอย่าอย่าบอกค่าผมด้วยค่าผมด้วย นะ เออ เหมือน เหมือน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 ฟุตบอลแหละสาเหตุที่เขาไม่เอาชิปไปฝังในอะไรนะในลูกลูกบอลโอ้โหแล้วโอ้โหเออเออยิงยิงผมดีๆเหอะยิงยิงผมดีๆเหอะ ยิงผมดีๆเหอะเออนะฮะ อ๋อเดี๋ยวเดินมาให้หน่อยอ่ายิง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 อ่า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  เอาทีดิเอาทีดิ ยิงเถอะครับผมจะไปแคปต่อ สักทีครับ ขาหน่อย เออ ผมว่าผมวิ่งลงน้ำดีกว่าครับเออนะผมวิ่งน้ำเนี่ยครับมันช้านะครับนะแทนที่จะไปแคปเนาะโอเคนะไม่เป็นไรครับไม่อยากฆ่าไม่เป็นไรครับผมวิ่งลงน้ำเองได้ครับ นะ เออ เอา พอจะลงน้ำก็มาฆ่าผมซะงั้น นะ โอเคโอเคมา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  ไป ฝรั่งงงครับฝรั่งบอก ดับเบิลยู ที เอฟ what the fuck อะไรอะอะไรอะเออนั่นแหละตามนั้น ก็มาดูว่าฉากเกมนี้ครับรถถังค่อนข้างจะ balance นะดูจากรถถังจำนวนนะซ้ายมือเนี่ยโอ้โหนะ heavy tank มากันหนึ่งหกเจ็ดคันขวามือมีอยู่ห้าคันครับแต่ ที ดี ขวามือเนี่ยค่อนข้างจะเท่ากันครับเออคือซ้ายมือเนี่ยเยอะมากไม่มี medium tank นะซ้ายมือขวามือสีแดงนี่มีอยู่สองคันนะครับก็ซ้ายมือสีเขียวจัดหนักครับเอา heavy tank มากันอย่างเยอะแยะมากมายแล้วมีการบินกันเกิดขึ้นจังหวะตะกี้ครับแล้วนี่ฮะเจอแล้วเจอแล้วจ้าบอกเจอแล้วจ้าเดี๋ยวขออนุญาตหามุมกล้องกันนะคันไหนวะ นี่เอาสีนะ <coughs> นี่นี่นี่ นี่นี่นี่ นบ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 คันนี้อันนี้อันนี้อันนี้นี่โอเคเนี่ยคุณนบครับโอ้โหแล้วใครฮะไปอยู่กลางวงนั้นโอ้โหแล้วข้างหน้าครับมากันเยอะมาก นะแทนคิงฮะแทนคิงครับต้องไปแทงให้เพื่อนครับ โอเคนะตาหน้าทานะโรด้าเดี๋ยวรอโรด้าครับนะรีบโหลดจ้านะอืมนี่ฮะ <coughs> นะรีบมานะโรด้านะ ก็ตรงนี้ครับคาริโอเป้ไฟกับอินลอนหนึ่งสามสองสามหกครับนะทีดีเจอกับเฮฟวี่แทงไทเกอร์ไฟกับทางด้านของทียี่สิบห้าขีดสองนะครับ กดแล้วเนี่ย เค วี หนึ่ง เอส โดนลุมสกรรมครับมากัน สามสี่ คัน เค วี แหลมเข้ามาจังหวะนี้ แล้วก็กำลังจะโดนแล้วก็เรียบร้อยครับอีกแล้ว พระเจ้าโจ๊กนะฮะเล่นเป็นโจ๊กนะฮะ โอ้เจ็บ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  เอาแล้วอินลอนครับโดนลุมโอ้โหสีเขียวที่มาสีเขียวเนี่ยเหมือนจะเล่นทางด้านกลับบนนะครับส่วนสีแดงเนี่ยครับมาทางกลับด้านล่างนะฮะมาทางด้าน bottom นะฮะสีเขียวเล่น top lane ครับ ศึกนี้จะเป็นเช่นไร นะครับ จารังสิตครับคนนี้ รถถังนี่มีสติ๊กเกอร์ติดด้วยนะอะไรเนี่ยเซโร่ครับโหเป็นสติ๊กเกอร์ clan นะครับ และข้างหน้าโดนทางด้านของชัยโคราชเอาแล้วไงเต๋าลังสิตเจอกับชัยโคราชครับผมโอ้โหเนี่ยแล้วทางด้านของเต๋าลังสิตโดนยิงอยู่แล้วนี่ครับมีการ cap กันเกิดขึ้นแล้วนะครับสีเขียวเนี่ยเล่นแผน cap ครับเราจัดการเลยฮะเอาแล้วไง เนี่ยสกายเลือดบอกผมลืมซื้อของครับชาเลยแล้วโอ้ยจังหวะตะกี้ครับเกือบตายครับเอ็กซ์โซเลยสิบสองครับแล้วก็เรียบร้อยไปผมไม่เนี่ยฮะจังหวะตะกี้ครับข้างบนก็มีการไฟแล้วแล้วตรงรางรถไฟตรงนี้ครับก็มีนั่นไตคิลเลอร์ครับมีแมคานิกอาร์ตอินเดอร์อะไรไม่รู้มันตัดออกไปก่อนแล้วหัวใจปอนปอนกับแคลรี่วันครับแคลรี่วัน เอาเลย ครับโอ้ยหนึ่งทีครับ แล้วเฮลแคทมาจังหวะนี้ แฮมมี่ อาร์ ที เอ นะครับ น่าเป็นแชมป์ของรายการที่แล้วนะผมจำได้นะแฮมมี่แบ็คบาเล่แพนด้าไอนะครับนก อี พี ใช่ไหมเออ นะฮะ แล้วเนี่ยเคลื่อนพลมาแล้วหัวใจปอนปอนครับนะฮะ หัวใจปอนปอนเคลื่อนรถเข้ามาแล้วนี่ฮะ แล้วก็ลงน้ำอยู่ใต้สะพานนะฮะเราตัดข้ามไปดูโอ้แล้วนี่ครับไทคิลเลอร์เจอกับหัวใจปอนปอนนะไทเกอร์วัดกับทางด้านทียี่สิบเก้าครับอเมริกาเจอกับทางด้านของเยอรมันแล้วก็เยอรมันก็แพ้ไปเพราะมีเต่ารังสิตมาตุยอยู่ข้างหลังนะครับโอ้โห นี่ครับเป็นกลยุทธ์นะครับตั้งรับอยู่ทางด้านของใต้น้ำนี่ครับแผนขึ้นใต้น้ำครับนะ แล้วตอนนี้ซ้ายมือกำลังได้เปรียบอย่างเห็นได้ชัดครับเข็นมาแล้วนะเลซัดดอนก็เข็นมาครับสีแดงต้องเรียกว่าตั้งรับอยู่ที่ช้างฐานของตัวเองนะฮะ แล้วนี่ครับเลซัดดอนครับรถคันนี้ทีห้าเอทีปืนมันยาวมากเลย เอาแล้วไง จัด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 โอ้โหแล้วเขาอยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนนะสีแดงครับสีเขียวพยายามลุกคืบเข้าไปลุกคืบขึ้นไปนะครับโอ้ เนี่ย นี่ครับนิดนึงครับ แล้วก็ นี่ครับเลซัดดอนครับ อ้าวแล้วปีเตอร์ยิงผู้เดียวกันเองครับกำนะแล้วไปยิงผู้เดียวกันเองทำไมครับคุณปีเตอร์ฮะ เออ คุณปีเตอร์ครับคุณเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าครับนะ เออ กำครับ ก็ เรียบร้อย สีเขียวชนะไปฮะตามนั้นครับอืม โอเคครับ อืม ปีเตอร์นะยิงไว้กันเองเนี่ยฮะตัดออกจากกองมรดกครับนะเออ